ก็ว่าสิถือไปให้เจ้าถือบ่ยากดอกเอาไปให้น้ำรถเพิ่นว่าจังซี่
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ สาวอยู่สิมาสับหน่อไม้เด้อค่ะ อยู่บ้านตะก้างเด้อค่ะพาพี่พาน้องมาเบิงเด้อมาหลายคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ก้างหัวแตกกระสันตะล่างหัวแตก
บ่าวกบก็มาเด้อค่ะ มากับแม่ค่ะ
มีของเอาเปิ้นเอาเปิ้น
นี่ล่ะเจ้าคือหลายแต่เทิงกระตากับนี่
บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้เด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องก็เลยมาเลาะเบิงเด้อค่ะ
คนมักโลภคือกันกับเจ้า
สาวอยู่สิได้ถ่ายคลิปสับหน่อไม้ให้
นั่นก็ของไทย
ใส่กระเป๋านี่ก็บ่ได้เอาไป
พี่น้องเบิงค่ะบ้านตะก้างค่ะ โพตะก้างเด้อค่ะ
ข้าวจะพัดกับว่าบ่ไปโอ้ข้าวกับจับได้พ่อหยอด
จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ ค่ะ
ซ้ำนี่บ่ฮู้
สาวอยู่ก็สิให้เบิ่งเด้อสับหน่อไม้ว่าหน่อ
ใส่กระเป๋าใส่เลย
หาไปเผื่อก่อนตัดไปเผื่อก่อนพี่นาง
ไม้มันออกหลายบ่ค่ะพี่น้องค่ะ สาวอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานโคราชหากิน แล้วก็ช่องไม้น้ำเด้อค่ะ
ใส่มีด
เพจค่ะ ฝากในเด้อค่ะ
ใส่มีด
พี่น้องค่ะ
พอสิหาใหม่หัวนี่
ไปไปหาสับหน่อไม้กันเนาะว่าสิหมานบ่พี่น้องมื้อนี้ มาบ้านโพตะก้างเด้อค่ะ มาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้มากันหลายคนค่ะ
ให้เราประวันจะเสียกันไป
ไปทางไหน เสียเสียเฮ็ดหยัง
ค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะกำลังสิ
ไปทางไหน
ย่างสับหน่อไม้เด้อค่ะทางย่าง ย่างไปก่อน
ประมาณนี้ว่าแม่นบ่
ย่างไปก่อน
ยาง
อ้อ หาสับหน่อไม้กันเด้อค่ะ พี่น้องมากันหลายคนเด้อค่ะ
เขามาปานนี่บ่ เขามาปานนี่สิคิดบ่ล่ะ
จัก ค่ะสาวอยู่ยาง ดูว่าสิได้หน่อไม้บ่เด้อค่ะ พี่น้องวันนี้ เขาเอาแล้วนี่ พี่น้องค่ะ เบากบซับหน่อไม้เด้อค่ะ พี่น้อง หน่อแหลกแหกหมานเด้อค่ะ มาบ้านโพตะกลางค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่
นู่นหนอนนึง
นี่ค่ะ หน่อแหลกแหกหมานเด้อค่ะ เขามาซับก่อนละเนาะ
ต้นหนอนนึง จะมีตรงได้
เบากบซับเด้อค่ะ สาวอยู่เป็นตะกง นอนใหญ่เด้อค่ะ พี่น้อง คุณน่ะนอนหนึ่ง ค่ะพี่น้องค่ะ ส่ง คือเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ เออ กบแม่ไปทำปุ่นบ่ เนาะ สาวอยู่ก็เขาไปในข้างในบ่ได้เนาะค่ะ ยืนยืนเบิ่งได้ไปกบเออยังยังสั่นแหละเออเออ อุ้ยนอนยังไงเลย น้อง ไหน อืมพี่น้องค่ะ นี่แล้วค่ะมาพี่แล้วค่ะพี่น้องวันนี้ก็ส่งสีมันเลยค่ะ ก็พอได้ได้แม่น้อยใหญ่ด้วย ค่ะ
นี่มาถ่ายคลิปเป็นงามงาม ถ่ายหรอบอก
ทับ ใช่แม่ทับเลยทับเลยมันก็ได้ยังไงอยู่ น้อยใหญ่เลย ดึงเอา <laughs> ให้เพิ่นดึง ค่ะน้องอืมน้อง น้อง จะนออัวเลยค่ะก็ถือฝน เอออันนี้นั่นเออ น้องงามเนาะเป็นน้อยใหญ่เลย โอ้ผุนนู่น พายุเขาไปข้างในไม่ได้ด้วยค่ะเพราะว่าน้ำไหลค่ะ ไปถ่ายพี่น้องเมื่อข้างนอกซับ น้ำไหลยังไงใจเสือนี่มาโกะมันเลย คือหายากหักเลย น้อง เอาใหม่ด้วยค่ะนี่ <laughs> ทั้งนี้อ้ว อยู่ว่าโทรศัพท์มาไว้ด้วยพี่กบ ยกให้เราเบิ่ง เออ เออนี่งามอ้วเลยเนาะ อืม ยอด น้องหกแต่เขา พุ่นอะข้างในมันน้อยไงเลย
ฮะ เห็นดอกปะกิ้งอ่ะ
ซับโยนออกมาก่อน
ใช่แม่ล่ะอยู่
กำลังมา น้อยยังไงเลยนี่ จับขึ้นไปเต้นกันยังไงเนี่ย พี่น้องเอ้ยวันนี้มาโพตะกังเลยค่ะบ้านสร้างค่ะมากันหลายคน น้องใหม่ได้ยินข่าวว่าน้องใหม่หลายค่ะพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ บ่าวกบซับ ไปแบบนี้นะ วิ่งมาเลย ซับขึ้นไปจังหน่อย ซับขึ้นจังหน่อยพี่โก
เหงามาทีนี้
ซับขึ้นนั่นแหละ
เหงามาทีนี้
เออ พี่น้องอันนี้น้อยใหญ่เลยค่ะ อืมพี่น้อง น้อยใหญ่เลยค่ะ ค่ะ ลักษณะเขาอยู่แบบนี้แหละค่ะปลาหน่อไม้เด้อค่ะ มันออกหลายหลายพี่น้องค่ะ หน่อไม้งามเลยค่ะพี่น้อง ขอซับเป็นน้องใหญ่ใหญ่มีเนื้อไงเอาหน่อยว่ามีเนื้อ ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็เอาเนาะค่ะ กินได้ค่ะ พี่น้อง น้องใหม่ที่สาวอยู่ไปหามื้อนี้เด้อค่ะ สาวอยู่ก็ให้มาเบิ่ง <laughs> ไปกับพ่อสร้างเนาะค่ะ พี่น้องก็เลยบ่ได้หลายเลยค่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อค่ะหน่อไม้ค่ะ ค่ะ สาวอยู่สิต้มเนาะ ค่ะ หน่อใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> สาวอยู่ให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ สาวอยู่ก็บ่ได้ถ่ายหลายเด้อค่ะพ่อสร้างค่ะ <laughs> ค่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะวันนี้สาวอยู่กับบ่าวกบค่ะ ไปซับหน่อไม้ค่ะพี่น้อง โอ้ยแล่นหนีตาสร้างค่ะบ้านโพตะก้างเด้อค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะบ้านเขาเลี้ยงช้างค่ะ ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ